สวัสดีค่ะ ครอบครัวทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านนะคะ อาหารบ้านๆค่ะ เมนูกับข้าวของยายวันนี้นะคะ ยายจะแกงปลานิลค่ะ แกงปลานิลใส่มะเขือนะคะ นี่ปลานิลค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนพริกแกงนะคะ วันนี้ยายปั่นเองค่ะ มีมะเขือพวงนะคะ มะเขือเปราะ แล้วก็มีใบกะเพราค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ ตั้งหม้อพอร้อนนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ นิดเดียว พริกแกงลงไปคั่วนะคะ ไปผัดให้หอม ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เครื่องแกงเราเดือดแล้วนะคะ ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ มะเขือพวงอย่าจะใส่ลงไปเลยนะคะ ไปเลย มะเขือเปราะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อย่าเทลงเลยนะคะ ปรุงรสด้วยผงนัวนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ เดี๋ยวยายชิมรสชาติหน่อยนะคะ รสชาติเราได้แล้วนะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ หิวข้าวขึ้นมาเลยค่ะเนี่ย เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ แกงปลานิลใส่มะเขือค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กับข้าวของยายวันนี้นะคะ แกงปลานิลใส่มะเขือค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ